เบกกี้ค่ะ land slide มาก
ว้า
<laughs>
ไม่เล่นลุ้นหนูลุ้นอยู่ว่าแบบว่าเอ๊ะจะใครจะยังไงอะไรอย่างงี้ก็ยินดีกับทุกๆรางวัลแล้วก็พี่ๆทุกๆคนด้วยค่ะ
จะยังไง
เราสองคนได้รับรางวัลอะไรกันบ้างคะวันนี้
อ๋อวันนี้มีคู่จิ้นใช่ไหม่คะ
ใช มีคู่จิ้นแล้วก็มี Rising
ดาว รุ่งหญิงแห่งปีค่ะ
Yep
ยังไงคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เอาดาวรุ่งทางนี้ก่อนดาวรุ่ง
ตื่นเต้นค่ะก็คือแค่ได้ยินชื่อตัวเองอยู่ในนั้นก็ดีใจมากๆแล้วค่ะพอได้รู้ณวินาทีตรงนั้นว่าอ้อเป็นเราเหรออะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ช่วยกันเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยลุ้นมาด้วยกันก็อยากบอกว่าจริงๆทุกๆคนมีความเปล่งประกายในตัวเองทั้งนั้นเลยใช่ค่ะก็เรายังเป็นดาวดวงเล็กๆอยู่เลยค่ะก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็เต็มที่ในทุกๆวันค่ะ
แต่ปีนี้ดาวสว่างมากนะสว่างมากอยู่นะ
<laughs>
<chuckles> บาย
ใจฟูไหมตอนประกาศเป็นชื่อเรา
<chuckles> ดีใจ ดีใจค่ะจริงๆก็อยากแบบว่าเอ๊ะน้องเบคจะได้หรือเปล่าพี่ฟรีนจะได้หรือเปล่าหรือว่าคนอื่นๆจะได้หรือเปล่าก็ดีใจกับทุกๆรางวัลที่เกิดขึ้นค่ะ
อืม ทุกคนเก่งมาก
ใช่ยินดียินดีค่ะ
มาถึงคู่จิ้น
ค่ะ
นี่น่าจะเป็นรางวัลที่
สามเหรอคะสามปะ
สาม
สาม
I think so, yeah, three.
อ่าใช่
อยากได้ยินประโยคนั้นอีกครั้ง
ไปฟังเอาเอง
ต้องแบบดังๆแล้วไหมประโยคเนี้ย
รู้คนละพูดแค่นี้พูดแค่นี้พอแล้ว <chuckles>
หนูว่ารู้หนูว่ารู้
เป็นยังไงบ้างสามและสามและ
ก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็น่ารักเสมอเลย เราก็จะลุ้นๆทุกรางวัลเลยค่ะแล้วก็ได้หรือไม่ได้ก็
Yes
it's okay คือทุกคนเก่งมาก
ใช่
แค่ได้เห็นชื่อตัวเองในนั้นก็คือภูมิใจแล้วเนาะ
อืม
รู้สึกถึงพลังที่แฟนคลับแบบว่าสนับสนุนเรามาแบบ
รู้สึกตลอดรู้สึกมาตลอดระยะเวลาที่ได้รู้จักกันเลยค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณเนาะขอบคุณมากๆค่ะที่สนับสนุนแล้วก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยค่ะ
Yeah. ใช่แม้ว่าจะเป็นไทยแฟน inter fan คนที่มาหาที่นี่หรือคนที่ดูหน้าจอก็คือ
Yes
support เราทุกๆครั้งเลยค่ะ แม้ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ all the time you're always here ค่ะ
อืม
มันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตื่นเต้นน้อยลงไหมแบบเอ้ยเราได้อะไร
ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ <chuckles> ตื่นเต้นเหมือนเดิมตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมค่ะแบบว่าในทุกๆชื่อที่มันเข้าชิงมันแบบมัน so wow แล้วก็เซอร์ไพรส์กับเรามากๆทุกครั้งค่ะ
Yeah.
เรียกว่าแฟนคลับนี่คือกราฟพุ่งแฟนคลับคู่เราคือกราฟพุ่งขึ้นไม่มีลงเลย
กราฟพุ่ง อ๋อ กราฟพุ่ง like mean แบบค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ so much เรื่อยๆใช
Oh, because of everyone เลยค่ะ
่ ก็ยินดีที่ถูกค้นพบแล้วก็ยินดีที่ถูกรักค่ะแล้วก็เราอยากจะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักทุกคนเหมือนกัน
ค่ะ ได้ค่ะ
พูดขอบคุณถึงแฟนๆเพราะว่าไม่ใช่แค่ไทยเนาะมี inter fan อีก
ค่ะ
Yeah.
มากมาย
So I would like to thank Interfans.
อือหือ
You guys always support us. Like I always say, there might be some language barriers or something that may make us not understand each other, but you're always there, always trying to understand us.
Yeah.
We always try to find that love language that's in between. Thank you so much for your support. And if we've never met, don't worry, we'll meet soon.
พรุ่งนี้มี
พรุ่งนี้อ้าวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
Intuit ค่ะ
มีอ่ะ
Intuit ค่ะพรุ่งนี้ไป Intuit
ใช่ใช่ พรุ่งนี้มี Intuit ค่ะ
อ่ะแต่เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีไปหาแฟนๆที่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะเป็นต้นเดือนฟิลิปปินส์ค่ะต้นเดือนหน้าค่ะมีฟิลิปปินส์ค่ะ
ใช่เป็น ฟิลิปปินส์ค่ะ
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
<laughs> ก็รู้ว่าแบบเห็นแฟนๆแบบคุยกันตลอดว่าแบบจะ sold out ไหมเพราะว่าหนูเห็นว่า stadium ครั้งเนี้ยมันใหญ่มันใหญ่
ใหญ่มาก
มากๆค่ะ ก็โหรอเจอทุกคนเลยค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าอันนี้ใหญ่กว่าสเกลเดิมที่เคยจัด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะน่าจะเป็นสเกลที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ
ใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยจัดมาอันนี้คือใหญ่ที่สุดเลยค่ะก็ เตรียมตัวเตรียมใจไปเจอทุกคนนะคะ
Yes.
นอกจากที่นี่เรายังจะมีที่อื่นอีกไหมคะ
เออ เหมือนประกา
มีค่ะ
ศ มาเก๊าหรือเปล่า
ประกาศยังอะ
ตัวเอ้า
<laughs> ประกาศยังอะ
เออ
มีที่ฮ่องกงอีก
มีค่ะ ใช
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
่ คือเดี๋ยวจะมี I think three more
ใช่เพราะว่าเดือนหน้าจะบินสามประเทศค่ะ
ใช่ค่ะ ประเทศอะไรก็รอลุ้นกันนะคะ
เรียกได้ว่างานนี้ฟรีนเบคเตรียมพร้อมไปเจอกับแฟนๆต่างประเทศ
เตรียมพร้อมค่ะเตรียมพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็โชว์
ใช่
อ่ะไหนบอกหน่อยช่วงนี้ทำงานหนักเนี้ยดูแลกันและกันยังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจกัน
คุยกันคุยกันว่าแบบ
คุยกันรายวันเนาะ
สู้ๆนะเอาจริงแค่คำว่าสู้ๆนะก็
เป็นคำว่าไหวไหมคะง่วงง่วงไหม
ใช่ใช่ เออง่วง
เหนื่อยไหมอะไรอ๋อโอเคค่ะ
เรามีให้รางวัลกันเองบ้างไหมมาถึงจุดนี้แล้วเพราะเราแบบจับมือกันรับรางวัลตลอดอย่างเงี้ยเออ
<laughs> มีไหม
น้องเบคขอพี่ฟรีนไหมคะลูก
<laughs> เราก็ให้กำลังใจกันตลอดค่ะ
อืม
อย่างน้อยได้กินชานมไข่มุกก็ยังดีนะ
ก็ซื้อให้ตลอ
ก็กินกินทุกวัน
ด เออ กินทุกวันเขากินทุกวันค่ะ
มันคือจริงๆอะหนูพยายามลดใช่ไหมคะแต่ว่ารู้สึกว่าต้องใช้ในทุกๆวันเพราะเราทำงานทุกๆวันอาจจะมากกว่าหนึ่งงานเราต้องการ energy ที่ พลังเยอะๆค่ะ
อ่าอ่ะอยากแบบว่าให้สองคนแบบเหมือนแบบพูดขอบคุณซึ่งกันและกันนิดนึงละกันเพราะว่าเราจับมือกันเดินทางมาตลอดเลยอ่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณเบกกี้ค่ะที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกคือเป็นน้องสาวที่ดีแล้วก็น่ารักมาตลอดแล้วก็พี่ว่าหนูโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ ไม่ต้องสอนอะไรแล้วมั้งน่าจะแบบเก่งมากๆแล้วแล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันไป
<laughs>
ตลอดละกันค่ะเท่าที่จะทำได้
ใช่ ครับ ก็ขอบคุณพี่ฟรีนเช่นกันเลยแบบเราผ่านอะไรมาเยอะมากๆเหมือนกันทุกๆวัน every single emotion เราก็อยู่ด้วยกันตลอดค่ะก็อยากให้อยู่ด้วยกันแบบนี้นานๆเลยแล้วก็มีอะไรก็ค่อยๆเติบโตด้วยกัน
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั